ต้องกลับมาทบทวนแผนยุทธศาสตร์ในการจัดการกับโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ และต้องบอกว่าตอนนี้นิวซีแลนด์หยุดสถิติเรียบร้อยนะคะสำหรับประเทศที่ปลอดโควิดนานถึง หก เดือนด้วยกัน หลังจากไปพบการระบาดนะคะของโควิด สิบเก้า กลับมารอบนี้ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถือว่ามีการระบาดที่เกิดขึ้นเป็นกลุ่มก้อนเกิดขึ้นที่เมืองโอ๊กแลนด์นะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของนิวซีแลนด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตัวเลขของผู้ติดเชื้อล่าสุดในชุมชนเพิ่มมาเป็น ยี่สิบเอ็ด คน รวมเป็นผู้ป่วยสะสมรอบนี้ เจ็ดสิบ กว่าคนด้วยกัน งานหนักยิ่งไปกว่านั้นก็คือคนที่ตรวจแล้วผลเป็นบวกพบว่าติดเชื้อไปอยู่ตามชุมชนแออัดต่างๆจำนวนมาก แล้วก็มีสถานที่ที่เขาไปพบปะกันไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโบสถ์และซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตอนนี้ทีมบุคลากรทางการแพทย์กำลังเร่งเฝ้าติดตามอาการของกลุ่มคนที่สัมผัสติดต่อใกล้ชิดกับผู้ป่วยจำนวนเกือบๆ เก้าพัน คน งานหนักเลยทีเดียวนะคะ ต้นตอของการระบาดรอบนี้มาจากคนที่เดินทางกลับมาจากนครซิดนีย์ของออสเตรเลียเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม แล้วปรากฏว่าพอไปตรวจในวันที่ เก้า สิงหาคม คนคนนี้เนี่ยพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากนั้นก็มีการนำตัวไปกักตัวดูอาการ ต่อมาชายรายนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา พอตรวจแล้วพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าค่ะ รัฐบาลก็รีบประกาศมาตรการในการจัดการปิดพื้นที่ทั่วประเทศต่อเนื่องมาถึง หก วันแล้วนะคะ ซึ่งมาตรการนี้ก็จะครบกำหนดในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีหญิงของนิวซีแลนด์เจซิดา อาร์เดอร์มีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าการรู้ที่มาที่ไปของคนป่วยรวมถึงสามารถที่จะจัดการได้อย่างรวดเร็วนั้น ก็เชื่อว่าการระบาดไม่น่าจะรุนแรง แต่ปรากฏว่านายคริส ฮิปกินส์นะคะ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบการรับมือโควิด สิบเก้า กลับมาพูดถึงเรื่องของเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญในศึกจัดการโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ทำให้เกิดคำถามถึงแผนยุทธศาสตร์ในการสกัดไวรัสของรัฐบาล เพราะว่าแกนกลางของแผนยุทธศาสตร์นี้ก็คือมุ่งกำจัดไวรัสให้หมดไปจากประเทศนิวซีแลนด์ หากกรณีที่มีคนติดเชื้อหลุดรอดเข้ามา มีเคสผู้ป่วยขึ้นมา มีกรณีของคนป่วยขึ้นมา ก็ต้องมีการควบคุมชายแดนอย่างเข้มงวด รวมไปถึงสนับสนุนมาตรการล็อกดาวน์แบบเข้มข้นเช่นเดียวกันนะคะ ประเด็นนี้ล่ะค่ะ ก็จะทำให้อาจจะมีบทบาทสำคัญสำหรับเดลต้าในการที่จะต้องมีการเข้ามาทบทวนเรื่องของแผนจัดการโควิด สิบเก้า สมัยนะคะ เพราะว่าเกิดคำถามโตๆมาว่าสามารถที่จะจัดการได้ทำให้ผู้ป่วยเป็นศูนย์ได้ใช้เวลามากเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เพราะว่านิวซีแลนด์เนี่ยต้องยอมรับว่า เขามีการเตรียมตัวในการที่จะจัดการโควิด สิบเก้า แต่การติดเชื้ออย่างรวดเร็วแล้วก็การกระจายไวรัสที่ค่อนข้างรวดเร็วทำให้ระบบของประเทศอยู่ภายใต้ความตึงเครียดนะคะซึ่งก็ไม่ใช่นิวซีแลนด์ประเทศเดียวมีประเทศอื่นๆที่จะต้องจัดการกับโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่เป็นสายพันธุ์กลายพันธุ์เช่นเดียวกันมาตรการของโควิด สิบเก้า ในการรับมือของนิวซีแลนด์สิ่งที่มือปราบโควิดสื่อออกมานั่นหมายความว่าตอนนี้นิวซีแลนด์ยอมรับแล้วล่ะค่ะว่ายุทธศาสตร์พิฆาตโควิด สิบเก้า ของเขาเนี่ยที่จะทำให้โควิดกลายเป็นศูนย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ผลอีกต่อไปเพราะว่าการระบาดของเดลต้ามันรุนแรงจริงๆแล้วยังคงต้องจัดการอย่างเข้มงวดเพื่อที่จะจำกัดพื้นที่ได้ทีนี้ถามว่าเชื้อแพร่เร็วขนาดไหนทางรัฐมนตรีแถลงกับสื่อบอกว่าความจริงก็คือไวรัสสามารถแพร่ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่มีคนติดเชื้อตรงนี้แหละค่ะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญที่ทำให้ทางการนิวซีแลนด์นั้นจำเป็นต้องเร่งจัดการอย่างเต็มที่แต่รัฐบาลยังคงยืนยันเป้าหมายในการจัดการโควิด สิบเก้า ว่าการจัดการโควิดให้หมดไปยังคงเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายสำคัญอยู่ณเวลานี้แต่สิ่งที่น่ากังวลมากไปกว่านั้นก็คือเรื่องของแผนการฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่านิวซีแลนด์ยังไม่ประสบความสำเร็จในการจูงใจให้ประชาชนออกมาฉีดวัคซีนมากนักโดยตามเว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุขของนิวซีแลนด์ที่มีการประกาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพบว่ามีคนมากกว่า เก้าแสนหกหมื่น คนได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มค่ะและประมาณเกือบๆ สอง ล้านคนเพิ่งจะได้รับวัคซีนเข็มแรกเท่ากับว่าตอนนี้ประชากร ห้า ล้านคนทั้งประเทศมีคนเข้าถึงวัคซีนเพียงประมาณร้อยละยี่สิบเท่านั้นเองนะคะยังมีคนอีกส่วนใหญ่เลยที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะแล้วก็นักวิจารณ์เนี่ยก็ตั้งคำถามถึงความเร็วในการจัดการกับแผนวัคซีนเพราะว่านิวซีแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีจำนวนของคนฉีดวัคซีนต่ำที่สุดในกลุ่มบรรดาประเทศที่อยู่ในกลุ่มเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองมากที่สุดในโลกด้วยนะคะนิวซีแลนด์ก็มีมาตรการในการล็อกดาวน์เข้มข้นกันก่อนหน้านี้แล้วก็ได้รับคำชื่นชมคำยกย่องว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพทางนายกรัฐมนตรีหญิงก็ยกความดีความชอบให้กับมาตรการของรัฐส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็การปฏิบัติตนของประชาชนนะคะที่สามารถร่วมด้วยช่วยกันในการจัดการสถานการณ์นี้ให้ผ่านพ้นไปได้ในเวลานั้นก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองแล้วก็ถ้าดูภาพรวมเรื่องของการระบาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นในประเทศนิวซีแลนด์นะคะผู้ป่วยสะสมจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กับอีก สิบหก คนรายงานผู้เสียชีวิต ยี่สิบหก คนแต่หนทางหลังจากนี้ว่าจะควบคุมการระบาดรอบนี้โดยมีปัจจัยสำคัญคือเดลต้าสามารถที่จะจัดการได้มากน้อยขนาดไหนก็มีคำชี้แนะจากผู้เชี่ยวชาญนะคะซึ่งเป็นนักระบาดวิทยาผู้เชี่ยวชาญก็หลายฝ่ายให้ทัศนะเอาไว้นะคะว่าเรื่องของการควบคุมสถานการณ์ต่อสู้กับโควิด สิบเก้า จะทำให้ดีขึ้นได้ภายใต้ข้อจำกัดหลายๆอย่างหนึ่งคือนิวซีแลนด์จำเป็นที่จะต้องพิจารณาเรื่องของเที่ยวบินระหว่างประเทศอาจจะต้องมีการสั่งระงับให้หมดเหมือนกับที่ออสเตรเลียเคยสั่ง ระงับเที่ยวบินนานถึง สี่ เดือนในช่วงปีที่แล้วนะคะเพื่อที่จะควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า สองที่ต้องทำก็คือเรื่องของการแบ่งเขตในประเทศจัดจุดต่างๆที่เหมือนกับไล่ระดับกันว่าตรงไหนมีการระบาดที่รุนแรงก็จะต้องมีการจัดเขตปรับพื้นที่ให้ได้มีการควบคุมและให้เจ้าหน้าที่เข้าไปจัดการได้รวดเร็วยิ่งขึ้นรวมถึงเรื่องของการบังคับให้สแกนข้อมูลต่างๆคือในแอปที่มีการให้คนเนี่ยดาวน์โหลดเอาไว้มีคนดาวน์โหลดไปมากกว่าสามล้านคนแต่คนที่สแกนจริงๆมีอยู่ประมาณ ห้าแสน คนเท่านั้นเองคุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าจะมีข้อมูลต่างๆที่เราจำเป็นต้องยืนยันเรื่องของจุดต่างๆเรื่องของเอ่อพื้นที่ต่างๆที่เป็นพื้นที่จำกัดเช่นเดียวกันแล้วก็การสวมใส่หน้ากากอนามัยรวมไปถึงเพิ่มวัคซีนให้บุคลากรด่านหน้าอันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นเดียวกันการจัดการของนิวซีแลนด์จะสามารถทำได้เหมือนกับที่ประเทศอื่นๆทำได้หรือไม่ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการจัดการเพราะต้องยอมรับว่ายังต้องใช้เวลาอีกยาวนานค่ะกว่าเราจะจัดการโควิด สิบเก้า ได้แต่ก็มีแนวทางเหมือนกันนะคะคุณปิยลักษณ์คุณวิชาคะในการที่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการที่เราจะจำกัดกำจัดโควิด สิบเก้า ได้เนี่ยอาจจะต้องมีแนวทางคล้ายๆกับเราจัดการกับไข้ทรพิษเมื่อสมัยก่อนนะคะก็จะต้องมีวัคซีนมีอะไรต่างๆรวมถึงความร่วมไม้ร่วมมือกันขจัดปัญหาเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศไปได้ก็จะสามารถทำให้การควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นมีความโปร่งใสและจัดการได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ